ศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์หม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิสุขสวัสดิ์ผู้เขียนบทความ เขมรยุคพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง ผู้ทรงสร้างพนมบาเค็ง ปราสาทแห่งแรกเมืองพระนคร ท่านบอกว่า ในบริเวณเมืองเสียมราฐมีภูเขาที่สำคัญอยู่สามแห่งคือ พนมบาเค็ง พนมกุม และพนมบก พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง ทรงเลือกสรรเอาพนมบาเค็ง ซึ่งเป็นเขาที่เตี้ยที่สุดในสามแห่ง ให้เป็นศูนย์กลางของราชธานี โดยทรงสร้างศาสนสถานเหนือเขาแห่งนี้ ส่วนเขาพนมกลม และพนมบกนั้นศาสนสถานเหนือยอดเขาก็มีแผนผังในลักษณะเดียวกัน โดยก่อสร้างปราสาทด้วยศิลาทรายสามหลังถวายเทพเจ้า ที่สำคัญสามองค์ อันได้แก่ พระพรหม พระวิษณุ และ พระศิวะ พระเจ้ายโสวรมันทรงพัฒนาสภาพชีวิตทาง ศาสนาเช่นเดียวกับสภาพภูมิปัญญาของราชอาณาจักรนะครับด้วยการสร้างศาสนสถาน ที่สัมพันธ์กับสามศาสนาที่สำคัญซึ่งได้แก่ ศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายศาสนาฮินดูลัทธิ ไวษณพนิกายและพุทธศาสนา ศาสนสถานเหล่านี้มีเพียงแต่ จะมีพระสงฆ์เท่านั้นนะครับ หากมีนักแสวงบุญจาริกและนักศึกษา ผู้ต้องการศึกษาทางด้านปรัชญาอย่างลึกซึ้งนะครับ พระเจ้ายโสวรมันยังทรงพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจในอาณาบริเวณเมืองพระนครแห่งนี้ด้วยนะครับ ทางทิศตะวันออกของเมืองพระนครได้โปรดให้ขุดสระบารายตะวันออกนะครับ หรือ ยโสธรตดากะนะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดมหึมาด้วย มีความยาวเจ็ดกิโลเมตรและกว้าง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรตามลำดับนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมโยงราชธานีใหม่กับราชธานีเก่าเข้าด้วยกัน พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง จึงทรงก่อสร้างถนนจากประตูทิศตะวันออกของเมืองยโสธรบุระไปยังมุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบาลายแห่งเมืองฮาริฮาราไรนะครับ ปราสาทพนมบาเค็งบนภูเขากลางเมืองพระนครสถานที่หลอมรวมพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งเข้ากับพระอิศวร ตามคติเทวราชานะครับหลังจากอาเสด็จสวรรคต ราชอาณาจักรเขมรได้พัฒนากว้างใหญ่ยิ่งขึ้นในรัชกาลของพระเจ้ายโสวรมัน ที่หนึ่งและพระเจ้า ยโสวรมันทรงเพขยายอาณาเขตโดยสันติวิธีไปทางตะวันตกนะครับโดยการพัฒนา สภาพของพื้นที่บริเวณนั้นด้วย การสงครามเพียงครั้งเดียวที่เราทราบในสมัยของพระองค์ก็คือการมีชัยชนะทางเรือเหนือชาวมาลีหรือ ชาวจามนะครับ พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง สิ้นพระชนม์ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ในรัชกาลของพระองค์นี้ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีเป็นสมัยที่เจริญรุ่งเรืองอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งทรงได้รับ พระนามภายหลังจากสิ้นพระชนม์แล้วว่า บรม มศิวโลกนะครับ พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งทรงมีพระโอรสสององค์ซึ่งได้ครองราชย์สืบต่อ ลงมาคือพระเจ้าหันสวรมันที่หนึ่งและพระเจ้าอีสานวรมันที่สองนะครับ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพัน สี่ ร้อยสี่สิบสาม เมื่อพระราชบิดาได้สิ้นพระชนม์ลงนั้น พระเจ้าหันสวรมัน คงยังทรงพระเยาว์อยู่มาก กับทั้งยังไม่มีประสบการณ์ในการปกครองมากนัก ด้วยเหตุนั้นตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีแรกในรัชกาลของพระองค์จึงไม่ได้ปรากฏราชกิจที่สำคัญแต่ประการใด ต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระมาตุลาของพระเจ้าหันสวรมันผู้ซึ่งเป็นเศรษฐาของพระมเหสีแห่ง พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งซึ่งทรงพระนามว่า พระเจ้าชัยวรมันที่สี่ได้ยึดอำนาจจากพระนัดดานะครับ พระเจ้าชัยวรมันที่สี่ได้เสด็จจากเมืองยโสธรบุระไป ทรงสร้างราชธานีแห่งใหม่ณ เกาะแก่ สองปีต่อมาภายหลังที่พระเจ้าหันสาวรมันที่หนึ่งสิ้นพระชนม์ แต่ทว่ายังคงแบ่งแยกระหว่างกษัตริย์สองพระองค์ กษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ ตามนิตินัยคือพระเจ้าอีสานวรมันที่สองประทับที่เมืองพระนครและกษัตริย์ที่แย่งราชสมบัติคือพระเจ้าชัยวรมันที่สี่ที่ประทับที่เกาะแก่ เหตุการณ์ดังกล่าวได้ดำเนินต่อมาจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในปีดังกล่าวพระเจ้าอีสานวรมันที่สองได้สิ้นพระชนม์ลง จึงทำให้พระเจ้าชัยวรมันที่สี่ทรงกลายเป็นรัชทายาทของพระองค์ ถึงแม้ว่ากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ที่ทรงพระเยาว์และสิ้นพระชนม์ไปในวัยฉกรรจ์ก็ตาม รวมทั้งมีการแย่งอำนาจโดยพระเจ้าชัยวรมันที่สี่ก็ตามแต่ราชอาณาจักรเขมรก็ยังมีความมั่นคงเป็นอย่างดี